สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม IdentityV นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเป็นคลิปแบบใหม่นะคะ ที่เราทำก็คือเป็นคลิปออกแนวพอดแคสต์อะค่ะ โดยหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่า จะทำยังไงให้ตัวเกม IdentityV ค่ะ มีความน่าสนุกมากขึ้น แล้วก็ดึงดูดผู้เล่นเก่าที่เขารู้สึกเบื่อเกมนี้ค่ะ กลับมาเล่นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แบบทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่ามันเล่นได้เรื่อยๆอะค่ะ ซึ่งก็เอาตามความจริงนะคะว่าเกมนี้ยังไงก็เล่นได้เรื่อยๆแหละค่ะ เพียงแต่มันจะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ที่มันทำให้ผู้เล่นบางกลุ่มอะค่ะ แล้วก็บางคนเขารู้สึกเบื่อแล้วก็เลิกเล่นเกมนี้ไปอะค่ะ เราก็เลยทำคลิปนี้ออกมาค่ะ เพื่อออกแนวเป็นการออกไอเดียให้กับทางผู้พัฒนาแล้วก็ทางฝั่งของผู้เล่นเองด้วยค่ะ ว่าจะทำยังไงให้เกมนี้ค่ะ มันยังน่าสนุกเหมือนเดิม แล้วก็เล่นได้เรื่อยๆเหมือนเดิมอะค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าคลิปนี้ค่ะ มันเป็นการที่เราทำขึ้นมาเพื่อออกไอเดียแค่ในส่วนของเรานะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมีออกไอเดียอะไรเพิ่มเติมให้กับทางผู้พัฒนาหรือไม่ก็อยากจะบ่นแล้วก็ฟ้องร้องอะไรกับเดฟก็อาจจะลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เผื่อมีหนึ่งในผู้พัฒนาเขาตัดสินใจมาดูคลิปนี้แล้วเขาก็แบบเออมันก็น่าเป็นไอเดียที่ดี หรือไม่ก็แบบเออเขาแบบมีปัญหาเรื่องนี้กันเยอะนะงั้นเราก็ควรจะปรับแก้ไขกันได้แล้วอะค่ะอ๋อใช่แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเนื้อหาในคลิปนี้ที่เราพูดไปอะค่ะมันก็อาจจะมีบางส่วนนะคะที่ทางผู้พัฒนาอยู่ค่ะเขากำลังทำอยู่ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่เสร็จดีนะเท่าที่เรารู้มาแต่ก็นะคะเนื่องจากว่าเนื้อเรื่องในส่วนนี้ค่ะมันยังไม่เสร็จดีและเราก็พูดคุยกันในฐานะที่ว่าเราเป็นเพียงแค่ผู้เล่นเกมคนหนึ่งอะค่ะดังนั้นเราก็เลยว่าจะเอาหัวข้ออันนี้ค่ะเป็นหัวข้ออย่างแรกที่เราอยากจะพูดคุยกันในพอดแคสต์อันนี้นะคะอย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะก็คือเราอยากจะให้ทางผู้พัฒนาค่ะรบกวนช่วยทำโหมดเนื้อเรื่องออกมาเร็วๆหน่อยค่ะคืออันนี้เราก็รู้นะคะว่าทางผู้พัฒนาค่ะเขาก็พยายามทำเนื้อเรื่องปล่อยออกมาเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะคะเพียงแต่ไอ้สองปีก่อนหน้านั้นนะคะตั้งแต่ปีแรกนะคะก็คือมันมีโหมดเนื้อเรื่องมาตอนแรกก็เอออันนั้นมันน่าสนใจนะแล้วหลังจากนั้นประมาณอีกสักปีสองปีอะเราก็ไม่เห็นโหมดเนื้อเรื่องมาเลยจนกระทั่งปีที่สามอะค่ะที่มันเพิ่งปล่อยเนื้อเรื่องของตัวช่วงที่มันเป็น Time No Return อะไรสักอย่างเนี่ยมาค่ะที่เป็นโหมดเนื้อเรื่องของ Orpheus แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายอะค่ะแล้วก็ตามที่เดฟเขาได้ประกาศมาเพิ่มเติมนะคะว่าจะมีเนื้อเรื่องของในส่วนที่เป็นของนอร์ตันแล้วก็เมลลี่เพิ่มมาค่ะว่าสรุปสองคนนี้เขามีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่ว่าเป็นแบบสรุปเป็นศัตรูกันหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมกันอะไรประมาณนี้ค่ะไหนจะมีประกาศเรื่องที่ว่าจะทำเนื้อเรื่องสืบสวนไดอารี่ของตัวทหารรับจ้างเพิ่มมาอีกค่ะที่เราปลดได้ชุดขาดมันมาปุ๊บอะแล้วจะได้ชุดขาดที่เป็นเวอร์ชั่นสีขาวดำมาอันนั้นนะคะซึ่งก็ต้องขอยอมรับเลยแล้วกันนะคะว่าไอ้ช่วงที่เขา ปล่อยอีโหมดเนื้อเรื่องอันล่าสุดออกมาค่ะ มันก็ทำให้ทุกคนนะรู้สึกสนุกกับในโหมดนั้นได้อยู่ค่ะ รวมไปถึงได้แต้มฟรีด้วย <laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมนะที่ไอโหมดนั้นนะคะ เนื้อเรื่องในส่วนนั้นอะจริงๆแล้ว dev เขาก็สร้างมาตั้งแต่หลังที่เปิดเกมมาประมาณสักปีสองปีแล้วอะแต่คือมันยังไม่เสร็จมาเสร็จในปีที่สามอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงอะเราก็ว่ามันก็เป็นการรอคอยที่ค่อนข้างจะจัดว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ เพราะว่าทาง dev อะค่ะเขามีทั้งแจกกับ skin ฟรีแจกตัวละคร แล้วก็แจกของอีกนิดๆหน่อยๆด้วยค่ะ แต่พอเนื้อเรื่องในส่วนนั้นนะคะมันจบลงไปปุ๊บ มันก็กลับกลายเป็นว่าเป็นการปล่อยทำให้เรารู้สึกมีค้างคาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมอีกค่ะ อย่างปมของเรื่องนอร์ตันกับเมลลี่ ปมของสาวน้อย ปมของตัวออฟฟิศเพิ่มเติมที่ว่าสรุปแล้วเองทำยังไงให้ตัวเองอะเชิญตัวเองเข้ามาในเล่นเกม แล้วทำให้ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองเล่นเกมอยู่แล้วตัวเองเป็นเจ้าของคฤหาสน์คือแบบ อืม มันสรุปเธอหลอนยา แต่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอหลอนยา คืออารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราจะอธิบายยังไงดีอะแต่พอมันเป็นเนื้อเรื่องในส่วนนั้นปุ๊บอะค่ะ เราก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้เรื่องหนึ่งก็คือ เนื้อเรื่องของ Survival บางตัวค่ะ มันก็ยังคลุมเครืออยู่ และของ Hunter นี่ก็คือแบบ อืม มันมันก็มีเนื้อเรื่องให้อยู่นะ แต่เราอยากจะได้แบบเนื้อเรื่องที่มันเห็นชัดเจนกว่านี้ค่ะ เหมือนเป็น gameplay เนื้อเรื่อง แบบที่เล่นของตัวในฝั่งของพวกสี่ Survival คนแรกค่ะ ที่เป็นของหมอของโจรของทนายของชาวสวนนะคะ เราก็อยากจะให้ Hunter ค่ะเขามีเนื้อเรื่องในส่วนแบบนั้นบ้างอะมันจะได้ทำให้เรารู้เนื้อเรื่องของพวกเขามากขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็คิดแหละค่ะว่า เดี๋ยวอีกไม่นาน dev ก็อาจจะทำมาแหละค่ะ เพียงแต่ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่า การทำอะไรบางอย่างค่ะ มันต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใช้เวลา ดังนั้นเราก็คงทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ นอกจากจะต้องรอในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องถัดไปเรื่อยๆค่ะ แบบรอจนกว่าที่ dev เขาจะทำเสร็จอะค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะก็คือนอกจากเนื้อเรื่องในส่วนของพวกออฟเฟียสแล้วอะค่ะ แล้วก็ของนาตันกับเมลลี่เราว่าเราอยากจะให้ทางผู้พัฒนาค่ะ เขาทำเนื้อเรื่องในส่วนของพวก Hunter มาเพิ่มกว่านี้หน่อยอะแบบเป็นไอ้ส่วนที่เป็น gameplay ให้เราเล่นจริงๆอะค่ะ เพราะว่าในส่วนนี้คือเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวก Hunter เลยอะคือเราวิ่งหนีกันสถานเดียวนะ โอเค งั้นเราก็มาต่อในส่วนที่สองกันเลยนะกันนะคะ ที่เราอยากจะให้ทางผู้พัฒนาค่ะ มีการปรับหรือไม่ก็ทำการแก้ไขโดยเร็วนะคะ ก็คือในส่วนของบทลงโทษต่างๆนานาค่ะ คือทางเราอะค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นด้วยว่ามีอีกหลายคนนะคะ ที่ต้องการให้ทางผู้พัฒนาเกมอะค่ะ เขาทำบทลงโทษที่จัดว่าโหด ให้สำหรับพวกที่มันเป็นพวก toxic แล้วก็พวกแฮกเกอร์ค่ะ คือแบบมันเป็นอะไรที่ทำให้ผู้เล่นที่เขาเลือกที่จะเล่นแบบใสสะอาด ไม่แฮก ไม่เป็น toxic อะค่ะ เขารู้สึกเสียใจแล้วก็หงุดหงิดกับการที่ต้องมาเจออะไรพวกนี้อะค่ะ คือบางทีมันก็ทำให้การเล่นเกมรู้สึกเสียอรรถรสจริงๆนะคะ ถ้าคุณเคยโดนมาแล้วอะค่ะ คือเราก็รู้นะคะว่าทางผู้พัฒนาเกมอะค่ะเขาก็พยายามแก้ไขปัญหาเรื่องของพวกแฮกเกอร์กับพวก toxic อยู่แหละค่ะ เพียงแต่การแก้ไขของเขามันอาจจะแบบแบนนิดแบนหน่อย แล้วก็แบบหยุดการพิมพ์คำหยาบอะไรประมาณนี้ค่ะ ห้ามไม่ให้พิมพ์เป็นสักชั่วโมงสองชั่วโมง ซึ่งเราก็มองว่าแบบมันอาจจะเป็นบทลงโทษที่น้อยเกินไปก็ได้ เราก็เลยคิดว่าอยากจะให้ทางผู้พัฒนาเกมอะค่ะเขาทำบทลงโทษที่จริงๆจังๆกับพวกที่มันเป็น toxic แล้วก็พวกแฮกเกอร์ค่ะ คือทางระบบของผู้พัฒนาค่ะ เขาอาจจะไม่สามารถจับได้ค่ะว่า เฮ้ย คนนี้มันเป็นแฮกเกอร์ยังไง คนนี้มัน toxic ยังไงอะ มันก็เลยทำให้เกิดการปล่อยผ่านอย่างนี้มาเรื่อยๆค่ะ เราก็เลยมีความคิดที่ว่าถ้าสมมุติอะค่ะ มีผู้เล่นคนหนึ่งอะค่ะ โดนรายงาน report จำนวนมากว่าเอคนนี้มันเป็น toxic นะ ไอคนนี้มันเป็นแฮกเกอร์นะคะ คือก็แบบอยากจะให้ dev เขาลองดูแบบละเอียดถี่ถ้วนเลยอะค่ะว่าสรุปไอคนนี้มันเป็นแฮกเกอร์จริงๆไหม เป็น เป็นแบบ toxic จริงๆไหม ถ้าเป็นก็ลงโทษขั้นเด็ดขาดเลย อย่างเช่น เป็นการแบนไม่ให้ใช้บัญชีนี้ ไม่ให้ลง rank อ่า ไม่ให้เล่นเลยก็ได้ แต่ถ้าสมมุตินะคะ ทางผู้พัฒนาค่ะ เขาไม่อยากจะทำโทษขั้นเด็ดขาดอะไรประมาณนี้ค่ะ แบบมันอาจจะมาจากที่ว่าเขา เขาเป็นคนที่คอยสนับสนุน dev อะค่ะ ในเรื่องของการซื้อนู่นซื้อนี่อยู่บ่อยๆ ทำให้ dev แบบ เอ๊ะ จะแบนดีจริงๆหรอ แต่เราอาจจะขาดรายได้อะไรทำนี้ก็ได้นะ เราขอแนะนำอีกวิธีค่ะ ก็คือการสร้างเซิร์ฟเวอร์สำหรับพวกที่มันเป็นแฮกเกอร์ เป็นพวก toxic โดยเฉพาะไปเลยท่าน แล้วท่านก็เอาอีกคนพวกนั้นน่ะใส่ลงไปในเซิร์ฟเวอร์นั้น แล้วก็ให้พวกมันน่ะไม่สามารถที่จะย้ายออกมาได้ค่ะ แบบไม่สามารถย้ายย้ายเซิร์ฟได้นะ เธอต้องอยู่เซิร์ฟนี้เท่านั้น แต่มองเรื่องในแง่ดีก็คืออย่างน้อยเธอได้เล่น เธอได้ toxic เต็มที่นะ ไม่มีการ report แล้วเพื่อน คือเธออยากจะแฮกเกอร์ก็แฮกไปเลย อยากจะ toxic ก็ tox ไปเลยเพื่อน อย่างนี้ก็ได้มั้งคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันยากเกินไปจริงๆอะ บางทีแค่ทางผู้พัฒนาเขาเห็นถึงความสำคัญเรื่องที่ว่าควรจะแบนคนนี้จริงๆ หรือไม่ก็จัดการกับผู้เล่นคนนี้จริงๆจังๆอะค่ะ ที่เขาเป็น toxic หรือไม่ก็แฮกเกอร์อะ ก็ทำทำไปเถอะค่ะ อย่างน้อยๆรักษาส่วนรวมไว้ก็ดีกว่าส่วนน้อยนะคะ เพราะอันนี้เราจะขอพูดตามความจริงเลยแล้วกันนะคะว่าในเฟซในกลุ่มที่เราอยู่อะค่ะ คือเขามักจะบ่นเรื่องที่ว่า เฮ้ย ประจานนะคะ คนนี้เขาเป็น toxic ค่ะ ประจานนะคะ คนนี้เขาเป็นแฮกเกอร์ค่ะ แต่ยังลอยนวลยังคงลอยนวลได้อยู่นะคะ คือแบบมันจะมีบางคนอะที่เราก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ในทางกลับกันก็คือมันจะมีบางคนอะที่มันโดนประจานบ่อยมาก แต่มันก็ยังอยู่อะค่ะ ก็เลยแบบอยากจะให้ dev ช่วยจัดการกับเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆหน่อย ก็น่าจะเป็นการขอบคุณมากค่ะ สำหรับผู้เล่นหลายๆคนอะเขาจะรู้สึกดีใจมาก ที่มันมีการจัดการกับระบบพวกนี้ค่ะ คือที่เราจะพูดอะค่ะ คือทางผู้พัฒนาค่ะ เขาไม่ได้ไม่ได้สนใจพวกเรานะคะ เพียงแต่เขาอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้ค่ะว่าชุมชนในเกมนี้ค่ะ มันมีแฮกเกอร์กับ toxic อยู่ แล้วไอ้พวกนี้มันยังลอยนวลอยู่อะ ถ้าสมมุติ dev เขารู้จริงๆอะ เขาก็ คงจะจัดการปัญหานี้ให้กับพวกเราได้จริงๆค่ะ แต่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 มันจะมีอีกเรื่องนึงนะคะที่มันจัดว่าสำคัญไม่แพ้กันนะคะ แล้วมองผ่านๆก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็น toxic หรือไม่ก็แฮกเกอร์ก็ได้นะคะ ก็คือในเรื่องของ Survivor บางคนนะคะ หรือไม่ก็ Hunter บางคนที่เขามีอาการกระตุกกับ lag หรือไม่ก็หลุดไปเลยเพราะจาก ping อะไรทำนองนี้ค่ะ คือก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าคอมบางเครื่องค่ะ หรือไม่ก็โทรศัพท์บางเครื่องอ่ะ มันไม่สามารถรองรับเกมที่อัป patch ใหม่ได้เรื่อยๆหรอกนะคะ คือบางเครื่องค่ะ มันอาจจะแบบตกยุคไปอะไรประมาณนี้ค่ะ มันทำให้เล่นเกมได้ลำบากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้มีคนบางคนนะคะ ที่อาจจะเผลอโดนรายงานหรือไม่ก็โดนลบแต้ม rank ไปในชนิดที่เรียกได้ว่าเจ็บปวดมากๆ เนื่องจากว่ามันมาจากการหลุดนะคะ แล้วก็เลยมองว่าอยากจะให้ dev อะค่ะ หาวิธีแก้ในส่วนนี้ด้วยค่ะว่าถ้ามันเป็น toxic กับแฮกเกอร์จริงๆอะค่ะ ให้ทำการแบนหรือไม่ก็หัก rank มันโหดๆไปเลยค่ะ แต่ถ้ามันมาจากเป็นคนที่เขามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตปัญหาเรื่องโทรศัพท์จริงๆอะค่ะ ก็แบบอยากจะให้ไม่ต้องลดร้ายแรงขนาดนั้นก็ได้ค่ะ หรือไม่โดนแบนขนาดนั้นอะ คือมันไม่ได้มาจากที่ตัวผู้เล่นจริงๆไงคะ แต่ในทางกลับกันก็คือ บางคนนะมันก็มาจากเรื่องในส่วนนั้นจริงๆ เราก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นยากตรงส่วนนี้แหละค่ะที่ dev เขาจะหาวิธีจัดการกับทั้งสองอย่างนี้ได้ค่ะ เพราะเราก็เข้าใจนะว่า ระบบอะค่ะมันไม่สามารถที่จะตรวจได้รู้จริงๆแล้วว่าคนไหนมันมาจากปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตกับโทรศัพท์ หรือคนไหนเขาจงใจจริงๆอะ ดังนั้นนะคะสำหรับคุณผู้ชมชาวเกมเมอร์ไอเดนนะคะ ถ้าสมมุติคุณเจอคนไหนที่เขาเป็น toxic แล้วก็เป็นแฮกเกอร์จริงๆอะคุณก็กด report ไปเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนไหนที่เขามีปัญหาเรื่องจากอินเทอร์เน็ต เป็นปัญหาเรื่องจาก ping หลุดอะขอให้ทุกคนโปรดใจเย็นลงหน่อยนึง แล้วก็อย่าไป report เขาเลยค่ะ แล้วก็หาถ้าจะเป็นไปได้นะคะ คือไม่ต้องไปว่าเขาด้วยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครหรอกนะคะที่เขาอยากจะให้ตัวเองค่ะ เน็ตหลุดเป็นภาระเพื่อน มี ping หรือไม่ก็หลุดไปทั้งๆที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเต็มที่อะค่ะ คือบางคนเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะที่ตัวเองอะดันหลุดแล้วทำให้เกมรูปแบบเกมมันเสียอะไรทำนองนี้ค่ะ ก็ขอแนะนำให้ทุกคนต้องเล่นเกมแบบมีสติแล้วก็ใจเย็นด้วยนะคะ ถึงมันจะน่าหงุดหงิดแค่ไหนอะค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่มันช่วยไม่ได้จริงๆอะค่ะสำหรับคนที่เขาหลุดแล้วก็มีปิงมีความแหลกนะคะ อุ้ยเยอะ รู้สึกว่าตัวเองออกนอกเรื่องมาไกลนะเนี่ย งั้นเรากลับเข้าเรื่องในส่วนที่ว่าน่าจะทำให้เกมนี้มีความน่าดึงดูดขึ้นมากกว่าเดิมมาดีกว่าแล้วกันนะคะ งั้นมาในหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ ในหัวข้อต่อไปนะคะที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้ทางผู้พัฒนาค่ะเขาทำมันออกมามากเลยค่ะ เพราะว่าบางทีนะคะตอนที่เราเล่นเกมอยู่ค่ะ ในโหมดที่ว่าเป็น สี่ วี หนึ่ง แปด วี สอง อะไรทำนองนี้ค่ะ คือเกมมันก็จะรันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะสำหรับพวกที่เป็นเกมออนไลน์ค่ะ เราก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากจะให้ทางผู้พัฒนาค่ะ เขาทำเกมที่มันออกแนวเป็นเหมือนกับการออฟไลน์ค่ะ คือเล่นได้คนเดียวอะ แบบเล่นคนเดียวแก้เบื่ออะไรทำนองนี้ค่ะ แบบสามารถกดออกได้ค่ะ กดออกกลางคันไม่เสียแต้มอะไรทำนองนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็พอเล่นจบเกมไปค่ะ ก็สามารถได้รับแต้มเต๋า แล้วก็เอาไปทอยเต๋าได้ค่ะ แบบมันไม่ต้องแต้มเยอะเหมือนตอนเล่น สี่ วี หนึ่ง ก็ได้นะคะ เอาแบบแต้มประมาณช่วงของที่เราเล่นเป็นโหมดวิ่งแข่งอะค่ะ อันนั้นก็ได้เหมือนกัน ไอโหมดใหม่ที่เราพูดถึงเนี่ยค่ะ คืออารมณ์จะเป็นแบบที่ว่ามันไม่ใช่ multiplayer ค่ะ แต่เป็น singleplayer ที่สามารถเล่นเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ กดออกเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ตามที่คุณต้องการ เหมือนอารมณ์เกม Puzzle Candy Crush อะค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นก็ได้อะ เพราะอะไรนะหรอคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าเกม ไอเดน ก็เป็นเกมแก้ปริศนาค่ะ และบางทีก็คือแบบ เฮ้ย เราไม่ เราอยากจะเล่น ไอเดน แต่เราก็มีเวลาไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นอะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าตาหนึ่งอะจะจบในกี่นาที อาจจะจบ สิบ นาที หรือไม่ก็ ห้า นาทีก็ได้อะ คือมันอาจจะใช้เวลานานเกินไปก็ได้ค่ะ ในบางมุมมองของคนบางคนอะ มันก็เลยทำให้เขาอะ อยากจะเล่นเกม ไอเดน นะ แต่ก็ไม่มีเวลา หรือไม่ก็แบบ ฉันก็อยากจะเล่นเกมอื่นในโหมดอื่นของ ไอเดน บ้างนะ เพียงแต่ มันก็ไม่อยากจะเล่น สี่ วี หนึ่ง เท่าไหร่ หรืออาจจะอยากจะเล่นแหละ เพียงแต่มันไม่มีเวลาหรือมันไม่ทัน แต่ในทางกลับกันก็คือฉันก็อยากจะเก็บแต้ม เก็บไวๆ แต่ในทางกลับกันก็คือ โอ้ย มัน มันช้าไปอะนะ โหมด สี่ วี หนึ่ง เนี่ย คือเอาง่ายๆนะคะ ถ้าสมมุติทางผู้พัฒนาเกม ไอเดน นะคะ เขาตัดสินใจทำเกมที่ออกแนวเป็นโหมดของคำว่า Single Player ของแท้ค่ะ ที่สามารถคุณจะเล่นตอนไหนก็ได้ จะกดออกตอนไหนก็ได้ เพราะว่าแบบคุณแค่เล่นมันเพื่อฆ่าเวลาของแท้อะค่ะ มันก็อาจจะทำการดึงดูดผู้เล่นเก่ากลับมาเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ดีไม่ดีอาจจะได้ผู้เล่นใหม่มาแบบนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ ก็คือจะมีอย่างหนึ่งค่ะที่เรา confirm ได้เลยก็คือผู้เล่นที่เขามีเวลาน้อยๆค่ะในการที่จะเล่น สี่ วี หนึ่ง เยอะๆอะ เขาน่าจะ happy กันค่ะ แบบเฮ้ย เวลาตรงเนี้ยฉันมีเวลานิดเดียว แต่ฉันก็อาจจะเล่นเกมได้สักตาหนึ่ง แต่ถ้าแบบตานั้นอะมันต้องใช้เวลา สิบ นาที แต่ฉันมีเวลาแค่ ห้า นาทีอะ ฉันก็ไม่คุ้มที่จะเล่นไอเดนนะนะ แต่ถ้า ถ้ามีโหมดที่ว่า dev อะทำให้เราสามารถเล่นเป็น singleplayer ได้ แล้วก็กดออกเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาเล่นโหมดนี้แล้วแบบมันใช้เวลาน้อยกว่าการเล่น สี่ วี หนึ่ง อย่างนั้นอะ ดีไม่ดีมันก็อาจจะทำให้ผู้เล่นในส่วนนั้นนะคะ เขาก็สามารถเล่นไอเดนได้มากกว่าแต่ก่อนก็ได้นะคะ คือถ้ามีโหมดนี้มาจริงๆอะ สำหรับคนที่เขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นไอเดนอะ เขาคงจะ happy แน่นอนค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือมันจะกันเหนียวในเรื่องของเรื่องที่ว่าแบบโดนเพื่อนร่วมทีมด่าได้ด้วยนะคะว่า เฮ้ยเธอทำไมอยู่ดีๆกดออกอยู่ดีๆโดนล้างเรียกไปล้างจาน อะไรประมาณนี้ค่ะ คือน่าจะหมดปัญหาเรื่องนี้ได้เลยสำหรับคนที่เขาแบบ เฮ้ยฉันอยากเล่นไอเดนแต่ฉันก็ไม่มีเวลาขนาดนั้น คือฉันอยากเก็บแต้มเต๋านะ แต่ในทางกลับกันก็คือ เพื่อนร่วมทีมฉันก็ไม่รู้ว่าสิว่าฉันจะเก็บได้เร็วขนาดไหน คือเกมมันจะจบเร็วขนาดไหนอ่ะ มันก็ตัดปัญหาในส่วนนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็นะคะ พอมาพูดถึงในเรื่องนี้แล้วอะค่ะ ในเรื่องของแต้มเต๋านะคะ คือมันมีเรื่องที่เราก็เองก็อยากจะแบบ อยากจะพูดกับเดฟนะ แต่ในทางกลับกันก็คือก็เข้าใจแล้วว่าแบบเขาต้องการเหนียวเรื่องที่ว่าเด็กมันจะเล่นเกินขนาดอะ แต่อย่าลืมนะว่าเราอยู่เป็นเซิร์ฟเอเชีย ซึ่งพออยู่ในเซิร์ฟเอเชียปุ๊บอะ มันไม่ได้หมายความว่า ในส่วนเนี้ยค่ะ เราจะเล่นเยอะเกินไป คือเราอยากจะให้ทาง dev อะค่ะ ช่วยเอาอีตัวแต้มตันต่อสัปดาห์เนี่ยออกไปเถอะได้ไหมอะ หรือ ให้มันแบบเยอะกว่านี้ก่อนก็ได้อะ แต่ดีไม่ดีเราอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะคะ สำหรับคนที่เขาเล่นไม่บ่อยอะค่ะ แต่ก็ชอบเล่น แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นคนที่แบบ เฮ้ย มันสัปดาห์สุดท้ายแล้วฉันต้องรีบเก็บแต้มเต่าเพื่อเอาไปเดินเอาชุดอะ มันจะลำบากสำหรับคนพวกนั้นไง เราก็เลยคิดว่าจริงๆ dev นะ dev ไม่ ไม่ต้องแบบมีตัวจำกัดแต้มต่อสัปดาห์ให้กับฝั่งเอเชียก็ได้ คือในมุมมองของเราอะ เราเข้าใจแหละว่าเขาจะกันเหนียวในเรื่องที่ว่าไม่ให้เด็กอะเล่นเกมนี้จนติดเกมจนงอมแงมอะค่ะ เพียงแต่บางทีเราก็มีเวลาเล่นแค่แบบสัปดาห์นั้นสัปดาห์เดียวและสัปดาห์ที่เหลือเราก็ไม่มีเวลาก็ได้อะ เราก็เลยคิดว่าถ้าตรงนี้มันไม่มีอะ คนที่อยากจะเล่นไอเดนเยอะๆเขาก็น่าจะมีเวลาที่เล่นได้มากกว่านี้ตามที่เขาต้องการนะคะ หรือไม่อาจจะไม่ต้องเอาออกก็ได้นะคะ เพียงแต่ ทำให้ตัว e แต้มจำกัดสัปดาห์มันเยอะกว่านี้นิดนึงก็ได้ค่ะ เผื่อว่าแบบนะ ตามที่เราพูดไปค่ะว่ามันต้องมีใครสักคนหนึ่งบ้างแหละ ที่มันจะมีในช่วงที่ว่าฉันเล่นได้แค่อาทิตย์นั้นอาทิตย์เดียวอะแล้วฉันก็อยากจะได้ชุดนั้นไวๆอะ มันคือมันไม่สามารถเล่นได้ทุกวันไง อันนี้เราเข้าใจอยู่ค่ะ ถ้าตัดตรงนั้นได้จริงๆอะ หรือไม่ตัดก็ได้แต่เพิ่มให้มันได้เยอะกว่านี้ ก็อาจจะดีสำหรับใครบางคนก็ได้ค่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราพูดมาเกือบจะยี่สิบนาทีแล้วเหรอคะเนี่ย พระเจ้า ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะคะเนี่ยที่เราอยากจะพูดคุยกันนะคะ แต่ดูทรงถ้าเราพูดไปมากกว่านี้ก็อาจจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกเบื่อก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ หวังว่าพอดแคสต์อันแรกของเราจะไม่ได้ทำให้คุณผู้ชมรู้สึกเบื่อจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันยังมีเนื้อหาเยอะเลยค่ะที่เราอยากจะพูดคุยแต่ก็มันยัดมาไม่หมดอะค่ะ มันยาวเกินไปละ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้เราทำคลิปนี้ออกมาเรื่อยๆอีกค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือไม่ก็ถ้าอยากจะออกไอเดียแนวใหม่เพิ่มเติมอะค่ะ ที่เราอาจจะคิดไม่ถึงอะค่ะ แบบเฮ้ยอย่างนี้มันก็ควรจะปรับแก้นะ หรือไม่อย่างนี้ก็แบบควรจะมีโหมดนี้เพิ่มมานะ อะไรทำนองนี้ค่ะ คุณก็สามารถบอกคอมเมนต์พิมพ์บอกกับเราได้นะคะ เดี๋ยวถ้าสมมุติเรามีโอกาสได้ทำพอดแคสต์ครั้งหน้าอีกค่ะ เราก็จะออกมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็รับฟังกันนะคะ แล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะจากกันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาร้านรับ pre-order ชุดคอสเพลย์อยู่แล้วก็ร้าน BaiMao Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเดิมค่ะไม่ต้องห่วง คลิปนี้ก็คงจะจบลงไว้เพียงเท่านี้ละค่ะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้กันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.